สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะก็ได้มาพบมาพ้อกับช่องแม่หมูพาโชคอีกเช่นเคยเนาะค่ะค่ะมื้อนี้เนาะค่ะแม่หมูสิพามาตามแนวทางเนาะค่ะแนวทางของพ่อแต้มเนาะค่ะพ่อแต้มเซียนคำนวณเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ มาเบิ่งมาชมไปนำแม่หมูเด้อค่ะ ว่าพ่อแต้มเพิ่นสิให้แนวทางวันที่สิบหกพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเป็นตัวใดเนาะค่ะ มารับชมรับฟังไปนำกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วแม่หมูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมูนำในเด้อค่ะค่ะ เพื่อแม่หมูสิได้เห็นคลิปใหม่ๆในคลิปต่อๆไปเนาะค่ะเนาะค่ะเอาไปเบิ่งไปฟังพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะเนาะ
ครับพ่อ
อยู่กับห้องตัดนี่แหละ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดี
ค่ะสวัสดี
ครับ
ครับ
ค่ะพ่อค่ะ
สวัสดีครับ
เรียกพ่อ
อ่าอ่า
ครับมื้อนี้ก็มานำกันหลายช่องเด้อครับท่านผู้ชมครับ
เดินมันจะเดินยาวๆบ่ จังสี่ก็ร้อย
เบิ่งช่องตะวันนำโชค
นี่ครับ
กว่างวด
น้ำในเด้อครับเด้
เพชรพารวย
อ
ครับสวัสดีครับ
ครับ เก้าแปด
ค่ะ
แปดเก้าศูนย์หนึ่งครับสวัสดีครับผม
พารวยครับผม ครับช่องดอลล่าช่องแม่หมู
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่า
ครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้ทีมงานมาเต็มชุดครับ
ของพ่อแต้มครับของพ่อพรใส่กันครับ
พร้อมแล้วเนาะ
ค่ะ
ครับผม
อันนี้สูตรของพ่อพร
เออ
สอง ห้า หก แปด
มาตัวหนึ่ง
ศูนย์
อืม
หนึ่ง
สาม
สี่
ศูนย์หนึ่งสามสี่
เจ็ดเก้าอันบ่
สามน้ำตัว
โอ้สาม
สามศูนย์หนึ่งสามสี่เจ็ดเก้าบ่มาน้ำกันมาได้แค่ตัวเดียว
เก้า หนึ่งศูนย์สามสี่เจ็ดเก้าเอา
มาฟังละตัว
อันนี้คือเรียกพ่อพรเนาะครับเนาะ
ครับ
มานี่เรียกพ่อแต้ม
อ๋อสิมาตัดใส่กันบ่พ่อ
มาตัดด้วยกัน
โอเคครับผม
โอ้ เซียนตัดเซียนตัวเนี่ย
เรียกพ่อแต้มได้ศูนย์กับหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
ครับ
เอาศูนย์กับหนึ่งว่าส้นกับพ่อพรตัวนี้
ศูนย์กับหนึ่งนี่
ค่ะ
โอ้ศูนย์กับหนึ่ง
บนหรือล่างวะ
บนบนครับบน
บน
ครับ
อันนี้เป็นบนครับ
เออ เรียกบนนั่นนี่นะ
ครับผม
ส้นกับของพ่อพร
ครับ
ค่ะ
บัตรในห้องพ่อแต้มได้อีกตัวไหนหากับหก
ห้า
หากับหก
ค่ะ
กับหก
หากับหกว่าส้นของพ่อพรตัวไหน
หากับหกครับ
หากับหก
นี่ครับส้นตัวนี้
โอ้
อ๋อนะครับผม
นี่เห็นบ่ เออ มานี่เรียกพ่อแต้ม ศูนย์ หนึ่ง ห้า หก เห็นป่ะครับส่วนกันเรียกพ่อควันว่าหากับหกกันว่า
ค่ะ
ครับ
ครับ
ศูนย์กับหนึ่ง
ศูนย์กับหนึ่ง
อ๋อต้นกันตัวนี้เนาะ
ผมจะจับคู่ให้เลย
อ๋อ นี่ครับผม
อืมแต่ว่าก็กลับตัวน้ำเนาะครับเนาะ เพราะว่าเลขบ่ได้ปักหลัก
อ่า
อืม
ค่ะ
คือว่าบ่ได้ปักหลักสิบหลักหน่วยมาพ่อ
แม่นครับ
ครับ
อันนี้บนชนบนแม่นบ่ครับผม
แม่นบนชนบน
ครับ เอามาจับคู่ให้เลย
อืม
ครับ
พ่อว่าเป็นแต่อันนั้นบ่ครับ นี่ครับ
ศูนย์กับหนึ่ง
ครับศูนย์ห้าศูนย์หกหนึ่งห้าหนึ่งหกเลยพ่อ
หนึ่งห้าหนึ่งหกได้
มัก
ศูนย์หกบ่ได้
มักส่วนตัวพอแต้มนั่นเองเด้อ
โอ้ศูนย์ครับ
เอา
ศูนย์หกบ่ได้
นะครับผม
ศูนย์หกบ่ได้เห็นบ่
โอ้
ครับ อันนี้คือ
เอาติดหกเอาติดหกนี่
ครับติดหก
อ่าพ่อแต้มมาติดหก
อืม
ค่ะ
ครับผม
แต่ว่าพ่อแต้ม
ถ้า
ที่เด็ดคือเลขวิ่งพ่อแต้มนะครับบนนี่ครับวิ่งตัวใด
ถ้าติดถ้าติดหกนะเอาหนึ่งหนึ่งเจ็ดแปดเก้าไปเคลียร์เลย
ครับอ๋อครับผม
หนึ่งเจ็ดแปดเก้า
ค่ะ
หนึ่งเจ็ดกับเก้าไปเคลียร์นะครับ เอาอันนี้
เนี่ย
หนึ่งเจ็ดแปดเก้านี่สองสูตรหาสิบงวด
ครับ อันนี้คือของพอ
สี่ตัวนี่สองสองส้นกันตัวส้นกันสองสูตรเลยตกตัวเดียวกัน
ครับ อ๋อ มีหนึ่งน้ำกันนะครับพี่น้อง
หนึ่งสามห้าเอ้ยหนึ่งหนึ่งเจ็ดแปดเก้า
ครับ
มาตัวหนึ่งมีหลักฐานเยอะ
นะครับแปลว่ามีหนึ่งหกน้ำนะครับ
ใส่มา
พี่น้อง มีของ
ค่ะ
พอแต้มนำแต่สูตรที่บ่เคยหลุดนะครับ ก็มีสองห้าหกแปดของพ่อพรนะครับ แล้วก็ศูนย์หนึ่งสี่เจ็ดสามเก้ามาชนกับของพ่อแต้มเนาะพ่อแต้มเนาะ
แม่นครับ
นะครับศูนย์กับหนึ่งห้ากับหกเท่านั้นพี่น้องนะครับ
อืม แม่นเดี๋ยวเดี๋ยวมาส้นกันเรียงแล้วแล้วเราสี่ตัวของผมมันสองตัวมันบ่เอาเอาตัว
อ๋อครับมาชนกัน ครับผมแมน
ครับพ่อ
ส้นมาใส่กันบ่ครับเนี่ย
ครับ
แมนครับผม
ค่ะ
แมนครับ
เออหากับหกอันนี้ศูนย์กับหนึ่งมันมาส้นกันอยู่ตรงของผมนี่
ครับอ๋อ
ครับ
นี่ครับเอาเบิ้งน้ำกัน เอฟ ซี นี่
ตามนี้พี่น้อง
ครับผม
ครับ
นะครับ
อืมเอางวดที่ผ่านมา เห็นบ่ครับงวดที่ผ่านมาตัวนี้ได้สามกับสี่
ครับ
ตัวนี้ได้สี่กับห้าส้นสี่
ครับ
ครับ
ครับงวดนี้บ่ส้น
อ๋อ
เออเลยจับคู่เลย
ครับ
ครับเลยมาจับคู่ใส่กันเลย
อืม
แม่นครับงวดที่ผ่านมาได้แปดกับเก้าออกหนึ่งเก้า
ครับ
ครับ
สามกับสี่ออกสี่สอง
ครับ
ครับ
เขามีสถิติให้เบิ่งอยู่บ่แม่นว่า
แมนครับพ่อแมน
เออ ครับเลขผม
งวดที่แล้วคือพ่อให้เด่นบนสามกับสี่
สามกับสี่แต่ผมไปเด่นให้สามเนาะ
ไปเด่นให้สามแมนพ่อ
เออ
ครับวิ่ง
ครับผม
แต่ว่าสองตัวมาตัวนี่ผมก็
สามวิ่งสาม
ครับ
โอเคอยู่
ครับผม
ค่ะ
อืม
ครับ
นะครับ นี่คือเป็นเลขบนเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับผม
ระหว่างศูนย์กับหนึ่ง
พอปล่อยล่างน้ำบ่นี่
ปล่อยปล่อยอัน
เอาปล่อยล่างได้บ่
พอแต้มเด่นที่หกมันมาครับศูนย์หนึ่งกับหนึ่งหก
แม่นครับ
อ่าครับท่านผู้ชม
ผม
อืม
แต่ว่าศูนย์หากับหนึ่งหาก็งามด้วยพอแต้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่นงามงามทั้งสองตัวครับเลขเลขงามหมดเลยนี่
ครับ
ระหว่างศูนย์กับหนึ่งจากผมจะให้วิ่งตัวใด
<laughs>
ไม่งามทั้งสองตัวเนาะ
แต่ว่ากันตามสถิติแล้วนี่ศูนย์มันสิแห้งกว่า
อ่า ครับ
ครับ
ครับผม
เพราะหนึ่งนี่มันเป็นติดเลขอ่ะประจำวันมันดับ
ครับ
ครับผม
แปดหนึ่ง
อ๋อครับผม
แปดหนึ่งห้า
แปดหนึ่งห้า
แมนพ่อ
ครับ
ครับผม
อืม
เอาพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางนะครับผม
พิจารณาเอานะครับเนาะเลขมันเลขสี่คูณนะครับเนาะ
ครับ
ค่ะ
อ่า
เลขผมบ่หลายคู่
ค่ะ
ครับ
นะครับ อันนี้วิ่งบนนี่ก็สอง
<laughs>
ตัดสินใจยากเอาศูนย์เนาะ
อ่าเด่นศูนย์
ครับผมเด่นศูนย์
เล่นศูนย์
ค่ะ
ครับ
อืมอันนี้ไปตามเลขดับ
ครับ
ถ้าดับอยู่ก็ขอโทษขออภัยเด้อครับเด้อ เอฟ ซี
ครับ
พอแต้มกับบ่รู้คือกันเนาะครับเนาะเอาไปเป็นแนวทาง
ครับ
ครับ
ไปไปกระจายความเสี่ยงนะครับผม
แม่นครับ อันนี้ก็ยาก
<laughs>
<laughs> มันสองเส้นเนาะครับเนาะมันส้นกันอยู่เท่านี้แหละ
สองเสี้ยนส้นกัน
ค่ะ
ครับมันนี้เอาเลขล่าง
เลขล่าง
เอาเอาต่อเนื่องเลยบ่นี่
ต่อเนื่องได้ครับพ่อ
ค่ะเอาเลยค่ะ
ต่อเนื่องเลยครับผมเอา
ว่า
อ่า
บนล่างตอนนี้
ชุดเดียวเลยพ่อ
ของพ่อแต้ม
ชุดเดียวเลย
ค่ะ
ชุดเดียวเลยครับ
เอาชุดเดียวเนาะ
อ๋อบนล่างเน้นให้เลยครับ
ครับ
อืม
งวดเมื่อกี้เลขพ่อเขาเด้อศูนย์วิ่ง
เออวิ่งศูนย์ตัวเดียว
แมน
ครับ
ศูนย์ตัวเดียว
วิ่งศูนย์ค่ะ ว่ามันศูนย์วิ่ง
นะครับ
<laughs> พี่ดอลลาร์
แต่ศูนย์วิ่งก็อาลาได้ละที
ค่ะศูนย์วิ่งมันจะอ่านลาดเด้
ครับ อ๋อนะครับ
อันนี้คือเลขล่างแล้วค่ะ
ชุดล่างพ่อแต้มครับ
ของพ่อพรนะครับ ที่ผ่านไปเมื่อกี้นี่ได้คุยกันกับมีสี่เจ็ดกับ
สี่หนึ่ง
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 สี่หนึ่งค่ะ
นะครับผมเอาบ่บ่เบิ่งของของพ่อแต้ม
เน้น เน้นสี่เน้นสี่เจ็ด
พอแต้มมันคือเก่าละ
เอามาเบิ่งของ
ค่ะ
ครับเน้นที่สี่เจ็ดพี่น้อง
กระแตมไม่ได้ส้นกันวะ
ค่ะ ของพ่อแต้มผลเน้นที่ศูนย์หกกับหนึ่งหกเนาะค่ะ
เจ็ดกับแปด
ครับผมอันนี้เป็นสูตรบนชนกันนะครับผม
โอ้มาแมนอันนี้ล่างตัวนี้
สี่เจ็ดวันนี้เออลางวันนี้ลาง
หกหกตัวรถมันเด็กอืม
สอง
ครับจับคู่หกคู่
ชุดล่างนี่ปักหลักบ่พอแต้ม
สอง สองสามห้า
หรือบ่ปักหลัก
บ่บ่บ่ได้ปักหลักครับ
บ่ปักหลักนะครับมีสิทธิ์มาทั้งตัวตรงและตัวกลับ
ครับ อืม ไปจะไปตามสูตรก่อนเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับผม
เจ็ดแปด
จับไปตามสูตรนะครับ
อืม
สองสามห้า
เจ็ดสอง
มักตัวใดมักชุดใดก็จังพิจารณาเบิ่งพี่น้องนะครับผม
บ่ได้เขียนบ่ได้ลอกมาไว้เบิ่งมันก็ง่ายไล่เอารถ
ครับ
บ่ทันได้พอพันในนี่สูตรยังมาบ่ทันครึ่งเด้นี่บ่ทันได้ครึ่งเด้นี่
ค่ะ
ครับ
นี่เพิ่งวันที่เท่าใดเองอย่างต่ำของผมวันที่สิบผลจังสี่
วันที่เจ็ดครับวันนี้ หกหกเท่านี้เนาะ
วันที่สิบ
วันที่เจ็ด
พุ่นน่ะจังสิมาแปลครึ่งแต่ละแต่ละเจ้านี่สูตรหนึ่งมีร้อยกว่า
ครับครับครับเนี่ย
มันหลายสุดแล้วบางทีงงนะครับ
โอ้หลายเจ้าหลายหลายเบิ่งเราต้องมันต้องใส่
โอ้ล่างล่าง
อืม
ครับ
หนึ่งเจ็ด
ค่ะ
อ๋อเน้นเจ็ดนะครับผมวิ่ง
ลางมีเจ็ดแม่นบ่
ค่าซีให้
เจ็ดเลย
คันเจ็ด
เจ็ดสามเจ็ดห้าตัวเน้น
คันเจ็ดเอ่อคัน
ครับ
คันเจ็ดเอ่อคือโลดโลดง่ายๆถ้าบ่ดับเนี่ยมันมีสิมีอยู่สี่ชุดนั่นแหละเอาศูนย์สี่ห้าแปดยิงเลย
ครับ
ชุดล่างพอแต้มเด้อครับผม
ครับผมอ๋อศูนย์สี่ห้าแปดยิ่งเลยนะครับ
ครับ
ตรงกันเลย
ศูนย์สี่ห้าแปดแต่ว่าสูตรของผมมันกี่
ตรงเจ็ดห้า
เจ็ดห้า
ครับตรงกันเจ็ดห้า
ครับ
ค่ะ
นะครับ
ครับ
แต่ผมเน้นให้เจ็ดสามกับเจ็ดห้า
บ่พูด
ครับพ่อ
อืม
ครับ
ถึงว่า
ค่ะ
ชุดล่างนี่เด่นเจ็ดกับแปดฟันที่เจ็ดด้วยครับ
พูด
ครับวิ่งได้เลยเจ็ดตัวเดียว
ท่านผู้ชมครับ อ่า ครับ
นะครับผม
เจ็ด เจ็ดเนี่ยปักหลักหน่วยเลยเนี่ย
ครับล่างวิ่งเจ็ดตัวเดียวเนาะโอ้
ครับกลับตัวน้ำครับอันนี้กลับ
เจ็ดปักหลักหน่วยเลยศูนย์
อืม
ตัวน้ำ
เจ็ด
ครับ
กับเลขประกบสองสามหาเนาะพ่อเนาะตาม
สี่เจ็ด
แม่นครับ
สูตรครับ
ห้าเจ็ด
วิ่งที่เจ็ดครับเด่น
แปดเจ็ดเนี่ย
ครับ
ที่เจ็ด
เนี่ยล่างเนี่ยถ้า
ครับผม
เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดห้า
วิ่งวิ่งเจ็ด ถ้าวิ่งเจ็ดคือกัน
ครับ
พ่อก็วิ่งเจ็ดคือกันเนี่ยเนี่ยมีสี่ชุดเนี่ย
พอเน้นให้สองคู่ครับเจ็ดสามเจ็ดห้ากลับตัวไว้น้ำครับ
ถ้าบ่ตัดนะ
พอเนาะ
ครับ
แต่ว่าพ่อเพิ่
มัน
อ่า
นตัดเด้
ส้นห้าอืม
พอแต้มพ่อเพิ่นตัดหาเด้มันชนแต้มหาพ่อชนกันพ่อเพิ่นตัดออกเลย
ยังการสร้างผม มันคนละ
คนละ
อาจารย์
ค่ะ
<laughs>
เอาพ่อพรก็ให้วิ่งเจ็ดบ่แม่นบ่
แม่นให้วิ่งเจ็ด
แมนครับ
วิ่งเจ็ดนี่ถ้า
ให้วิ่ง
พ่อพรก็วิ่ง
เจ็ดมา
วิ่งเจ็ด
เออ
มีอยู่สี่ชุดนี่
อ่านะ
เออ
บ่ตัดเลยนี่โครงสร้าง
อ่า ครับ
ครับแมน
นี่นี่
กับข้อสวัตัน
นี่เลยนี่
เออ
อืม
โครงสร้างเลยนี่
เอาครับผม
เออแต่ว่าวิ่งวิ่งตัวเดียวกัน
ครับ
แต่ว่าจับคู่กับสีคาดคาดเคลื่อนกันเนี่ย
เจ็ดนี่ปักหลักหน่วยเลยนี่
มีหาเจ็ดอยู่ครับชนหาเจ็ด
ครับ
ยืนเจ็ดหลักหน่วยเลยซื้อตรงๆเลยบ่ต้องกลับเลยเนี่ย
อืม
ครับ
เนี่ยเพราะละเพราะหลักสิบมันบ่มีเจ็ดบ่มีเจ็ดกับศูนย์
ค่ะ
เออเขาก็ต้องกลับ
บ่มีศูนย์สามเจ็ด
ห้ามห้าม
ตัวนำเนาะบอกเอฟซี
ครับพ่อ
ไปบอกให้แม่ขวัญ
กลับตัวนำ
ครับ
ฟังเด้อ
ครับ
ชุดบนนะพ่อกลับ
อืม
เออมันได้ก็ได้
ตัวน้ำมันบ่ชุดบน
แม่นครับ
ห้าเจ็ด
อืมงวดนี้กลับน้ำเด้อครับท่าน
อืม
ห้าเจ็ดว่ะ
ผู้ชมครับ
สรุปเนาะค่ะ แนวทางของพ่อแต้มเนาะค่ะ ในงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะ เลขโครงสร้างของพ่อแต้มเนาะค่ะ ก็มีศูนย์กับหนึ่งเนาะค่ะ แล้วก็ ห้ากับหกเนาะค่ะ แล้วก็ของพ่อพรของพ่อพรบันดุงเนาะค่ะก็มีสองห้าหกแปดศูนย์หนึ่งสี่เจ็ดสามเก้าเนาะค่ะ ส้นกันที่ศูนย์หนึ่งเนาะค่ะศูนย์กับหนึ่งเนาะค่ะ อันนี้ก็ส้นกันที่หากับหกเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ พอแต้มมันก็จับคู่ให้ศูนย์ห้าหนึ่งห้าศูนย์หกหนึ่งหกเนาะค่ะ เน้นที่ศูนย์หกกับหนึ่งหกเนาะค่ะ เป็นแนวทางเลขบนเนาะค่ะ ของพ่อแต้มเนาะค่ะ วิ่งที่ศูนย์เนาะค่ะ วิ่งที่ศูนย์ค่ะสำหรับแนวทางเลขรางเนาะค่ะก็มีเจ็ดกับแปดเนาะค่ะ วิ่งที่แปดเนาะค่ะ แล้วก็ สองสามห้าเป็นตัวประกบเนาะค่ะ พอแต้มมันก็จับคู่ให้เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดห้าแปดสองแปดสามแปดห้าเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ พิจารณาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเด้อค่ะ ทางช่องแม่หมูก็ได้นำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเนาะค่ะสำหรับตัวเลขนั้นสีขาวสีรุดกับบาวากันเนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแม่หมูก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะที่เขามาติดตามรับชมคลิปแม่หมูเนาะค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีถูกหวยด้วยเงินไปน้ำกันเนาะค่ะในงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะอย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะพบพอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้แม่หมูกับสวัสดีค่ะ